องชรึบพี่น้องเห็นบ่นางงาม กำลังย่ามเท้าเข้ามาย่องได้ย่องได้มา
โอ้ยสมาเลี้ยงควาย อยู่หกเสีย
มาว่าบ่เป็นตาอยู่ดีมันว่าเป็น
โอ้ เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อไอ้อ้วนป่าดีหยังก่อ ดินดีงามน้ำหยังก็เว่าไม่รู้น่ะ
เออ
ดินดำน้ำส้ม
บ่แมน
เอาดินหยัง
ดินดีเพราะป่าปก
อืม
ป่าโลกเพราะเสียยัง
เออ
เออ
ดินดีเพราะหญ้าบังเนี่ยและหญ้ายังเพราะดินดีเนี่ย
เออ <laughs>
<laughs>
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะโอ้ย
มาเบิ้งเบื้องหลังของไอ้อ้วนจ้ะ มาเบื้องเบื้องหลังของเรา
เบิ่งเบื้องอีหลีดิพี่น้อง
เลี้ยงหลังนี่ควายตัวทำไหนทำนึงนี่บ่แต่แค่หลังดีถ้อยอ้วนแล้ว
แต่แค่หลังนี่โอ้ยน้ำ น้ำไหลห้องได้หุ่นเนี่ยรุ่นนะ
น้อย ทำไหนทำนึงนี่บ่ได้กินดอก
เออมีการแซวกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเลี้ยงควายออนไลน์น้ำกันอีกจ้าควายงามตัวไอ้อ้วน
ครับ
ควายอัปเกรด
อ่า ควาย
สะออนมายืนสะออนควายแล้วบ่ได้เห็นโดนจังเนี่ยก็จำแทบสิบ่ได้น่ะ อีเอ็นเพิ่นน่ะ
เจ้าแจ้งเขามันไม่เถอะ
บ่ตัดไว้ซื่อๆนี่แหละขี่ข้านแต่งตัดแล้วๆก็ได้บ่อยากแต่ง
เออ
แต่งแล้วย้อนคนมาซื้อ
โอ้
ว่าคักเนาะ
มันสิบ่ได้เลี้ยงโดน
มาเลี้ยงกับไผ่มือเนี่ย
ว่าคัก
เลี้ยงกับ
กับผู้เบา
น้อง
อันโสดดิน่ะโสดสนิทดิน่ะเบิ่งทรงน่ะ
อันนี้นางหยังก่อน
แล้ว พี่เอ็น
เอ็น โอ้อ่อน
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้เฮียแตกยางตายยังวะเนาะ
ควายผู้น้อยๆไปจูงควายนี่ตัวใหญ่ๆที่ควายเนี่ย
แม่น
ใจแม่นบอกใครยืนใกล้ได้บ่เนี่ย
แม่นแล้วเอาให้พี่แหลมไปจุง
ฮะ
น้องเอ็นยืนใกล้
เบิ่งเด้อ
มันมันนี่บ่มั่นใจ
โอ้ย
นี่บ่มั่นใจกับเจ้าของก็อย่างนี้แน่อยู่บ่สบอารมณ์
เตี๋ย
มันบ่คืออีไม้จากตัวดอกอยู่เนี่ยว่าเพิ่นว่านั่น
เนาะ พี่แหลมมื้อนี้ก็สวยแท้
สวยตัว
อันนั้น
มือฝุ่น
เอา <laughs> ตื่นกล้อง
เนียนเนียน
คุณสวยตื่นกล้อง
เบิ่งดูสวยบ่พี่น้อง
มีผู้อ้วนมีผู้อยากได้ควายอีไม้ข่อย
ว่า
น้องอยู่ผู้หลักกรุงทอกกรุงเทพพุ่นน่ะ
เออ
ไอ้ควายอีไม้เจ้าขายไปแต่ขายไปเมืองสุรินทร์ท่านดอก
อืม
เฟซบุ๊กแล้วชื่อว่านารีกุลท่านดอกว่า เราไปค้นหาจนพ่อไหม
มือ
เราถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เห็นตั้งแต่ซ่องหนาอยู่คอกพ่อว่ออยู่คิดหัว คิดฮอดปั๊บปะนึง
อัน อุ้ยบ่ลืมอุ้ยอุ้ยบ่ลืมว่าสั่นอุ้ยบ่มีไม้กันสั่นพี่น้องมีแต่มือกันสั่น
วันนี้ สิไปถามซื้อเพื่อนบ่รู้ว่าเพื่อนสิขายหรือบ่ขายบุญ
โอ้เราสิไปถามสืบต่ออีก
อ
แม่นบักทนืก็ยังอยู่แสดงเพื่อเพื่อนมันขายบักทน
ม
บอกทนหน่อยเขาจะเกี่ยว
แม่นครับ
อุ้ยเป็นเบาไหม
เป็นบ่าวต้องทนอีแดง นี่คันไล่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งผัดไปดิ
ห่วย
เออ
แดงแดง แดง แดง
โอ้ยคือบ่มีผู้มาเปลี่ยนมือไอ้อ้วนวะ ว่าเสียวไอ้อ้วนไปทำธุระนำได้มือนี่
แดงแดง แดง
เอาไก่น้องเราต้องอยู่ผู้เดียว
มึงเป็นยังเดียวนี่
มันมันต้องมีสองคนลัด
เดี๋ยว
จ้าย่านมันเสยใส่ของเพิ่น
โอ้มันสิช่วยใส่เข่า
มันจอด
ทั้งนี้เป็นเข่าทั้งพุ่นเป็นหยัง
เป็นหญ้าเป็นป้าอ้อยเป็นเข่า
เข่าคือกัน
โอ้
วนกันไปวนกันมา
เข่าที่นั่นน่ะ
ว่าพี่น้องบ่มีใหม่กันสั้นละปวดแขนหรอละจับเพชรจ้องเจาะอยู่
ให้นาด้วยน่ะ มันยากอะยังว่ามันยาก
โอ้ยพูนเห็นแล้วคน
น้องว่าท่านผู้ชม
น้องหยังน้องหมวยจ้ะ
ชอปเปอร์
จะเห็นนั่นบ่ แล้วมี
จ้ะ
น้องภูมาลัดควายให้พ่อมากนะลูกละ
น้องว่าท่านผู้ชมจะเห็นแมงปอบ่
แมงปอหลายจ้ะเดี๋ยวนี้
เร็ว
เห็นอยู่
กะ กะแมงปอนี่แหละ สิไปถามซื้อควายอีไหมอ่ะอยู่เมืองสุรินทร์น่ะแมงปอนี่แหละเนี่ยบินอยู่นี่แหละเนี่ย
เอา แมงปอจังไหนไปถามซื้อควาย
เอาแล้วซื้อว่าแมงปอ
โอ้เตี๋ย
เป็นผู้ชายแล้วซื้อแมงปอ
เออ
นี่ไปถามซื้อควายอีไหมอยู่เมืองสุรินทร์
เฮ้ย
น้องอุ้ย
จ้ะ
บริเวณตรงนี้คือบริเวณใกล้กับฟาร์มอย่างก็
วิตตี้ฟาร์ม
ใช่ครับ วิถีฟาร์มครับพี่น้อง
คือออกเสียงชักเสียวะ วิธีฟาร์มเว้ย
วันนี้ให้พี่น้อง
มันต้องสะกดด้วยตัวเอสเนี่ยก็เลยวิทนี่ ตัวทีสิ
วิสเดีย
ที
ตัวทีเนี่ยส
ที ทีวาย
เดีย
เออพูดน่ะไว อืมตัวกำกับมันไว
เป็นไดพี่น้องได้มาเลี้ยงควายออนไลน์น้ำกันแล้วสำบายดีบ่ดีใจบ่บัดนี้
ที่นี่ขี่มาเล่ออกดิวังปล่อยมาบางเทียง
ตัวใด
ขี่มาเล่ออกดิมันทับรุ่นอีดอน
โอ
หามือ้
อีใด
อีเนี่ย
อีใดล่ะ
เมืองสภาพบรรยากาศ
อีปุ๋ย
อีปุ๋ยนางปุ๋ย
ทั้งเทิงเฮียพี่น้องพูนน่ะขี่ฟ้า
อีดอนทับก้อนอีปุ๋ยหามืออีอีนั่น
เออ
มืด
ทับก้อนอีดอนมือหนึ่ง
ฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว
อืม ฟ้าควายก็เป็นแบบอีนั่นไงใช่ไหม
หญ้าหลายคัก
ก็พอเห็นคน
หญ้าหลายหลายหลายอีหลีอีหลอ
ไอ้วัน
ครับ
มันเล่นหนังอินเดียทั้งกันค่ะ
หนังอินเดียจังไรอีกเนี่ย
เอาไปเลยเอาเอาแล้ว
โอ้ ย
เฮ็ดแบบใดก็พี่แหลม
อินเดียเต้นเนี่ยพวกเขากันจักอันจักยังแต่ว่าเป็นตะเบิงดิ คอกับโตนี่ไปคนละทางอินเดียเต้นน่ะ
ว่า ให้วันไปเฮ็ดบางนู่น
โอ้ยบ่บ่
ก็หันไปหาพยาวัฒน์
ประเทศอินเดียเขาเต้นน่ะเอวไปทางซ้ายคอไปทางหน้าบน โอ้เฮ็ดบ่ได้คือเขาดอกเฮ็ดดอกแดงดอกแดงเนี่ยก็ว่าเฮ็ดเอวดอกแดง
คือแมงหวัดน้ำเนาะดอกแดกดอกแดกดอกแดก
หันไปหากล้องนั่นน่ะ แล้วคอยชิเบิ้งไฟให้ดอก
ตูนลงไปหันมันเป็นอันนั้นเพิ่นเด้อ
เป็นยัง
กับจัดบริเวณนั่นโดย
อืม
เขาได้น่ะเกี่ยวเอเลี่ยอยู่ทั้งนี้กับเขาเนี่ย
อืม ชอปเปอร์น้องภูมาลาดควายให้พ่อมากเนี่ย
เป็นยังมันเรียนรัก ผมไปเรียนน้ำมันเพื่อนดิ
อืมเพิ่นไปเบิ่งคอกควายฟังพุ่นตัวเพิ่นสะอ่อน
ไปเรียนน้ำมัน
เทื่องมือนี้เพิ่นดีใจหยังเพิ่นได้ไปเอาเฟือกออก
งาเขาอีหมวยงาเขาอีน้องหมวย
เอาไม่ได้แซ่แต่วันที่ได้บ่เนี่ย
ไปกินได้ทั่วไปเลยโอ้โหไปลืมพาหมูไปกินตัว้น่ะ
โอ นี่แล้วนี่แล้ว
มันไม่หมูกินหมดแล้วตี
นี่ละกันเฮียนก็ได้ดีเด้อไอ้อ้วนเอ้ย
มาก
หาก่อน
มากอีหยังก่อเหรอ
สมห่อหมักสมห่อ
พอบัดจะมาถ่ายทั้งเบื้องหลังไอ้วันเห็นหยังจะมาถ่ายทั้งหน้าเราเพีย
ไปตอดสวบ ค่อยๆตอดสวบเบิ่งก่อนเด้อ
มาทั้งที่เพราะว่า
ตรวจสอบเบิ่งก่อนเด้อ
เฮ้ยต้องกินหมากสุก
ไปเบิ่งดู
นี่บ่ทันสุกหรอก
เกาหัวยักงักโอ้
เขาก็มากินก้อนเฮาเขากินก้อนเฮาหมดแล้วเนี่ย
ยเป็นไห้ก็
โอ้ยผู้ใดเรามากินก่อนเฮา
หนูสิง
ตาสวดบ่
เนี่ยอย่าเหยียบไหม
<laughs> เสียหมามัน
กูสิใส่บาตรพระวัดที่
เปิดเป็นโอ้ยเหยียบเบิดแล้ว
เอามันกินหมดแล้วเนาะ
วันนี้เป็นหยังข่อยก็แต่งตัวสวยวะเตี้ย
อย่าง
ข่อยก็หัวก็เลิกงาน
เจ้าแต่งตัวดีดี
เตี้ยเป็นฮักเลย
อยากหุ่นซ้ำนี่แม่
เธอแต่งตัวดีมีมือถือพกอีกด้วย
เที่ยงของไผ่
กินน้ำหอมหอมห้อยห้อย คนสวยโตขึ้นเป็นกองกันด้วย
จะได้กินจากหมากไปเนี่ย
ข่อยหาบางคนมันจะมีแต่หมักเริ่มเนี่ยนะมันบ่มีหมักสุกเนี่ย
ทางที่จะเป็นจะได้เป็นจะได้
ว่าไปเลาะเบิ่งแล้วมันบ่มีหมากให้รับประทาน พุ่น
หมากอีหยัง
บ่บ่
หมากมันมีท้องเจ้
อันกินแบบนี้เป็นตาแซ่บตาแซ่บนี่ได้บรรยากาศการเลี้ยงควาย <laughs> แต่ว่าเห็นหลายๆอยู่ดีดีเด้เนี่ย
อืม รสชาติ
กลมกล่อม
หวาน
สมหวานพุ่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 น
ส้ม
ยัง
ผู้นี้อ้วนผู้นี้เลี้ยงเขาเฮ้ยผู้นี้
ผมขอเดี๋ยวมาตูมือเจ้ากิน น่าจะ
หันหน้าใส่กล้องแนวมันจะดักเลย
อยากไอ้อ้วน
<laughs> แล้วเขินกล้อง
นี่เมีย
มีการเป่าฟูฟูก่อนหุ่นนี้เดี๋ยวนี้
มันมีที่เนี้ย ทุกเที่ยเงือทุกว่าเที่ย
อุ้ยได้หมดถ้าสดชื่น เอา
ข้อยก็เห็นเขาว่างที่จะได้หมด
ไม่เรียนทำไมเป็นเด็กน้อย
เจ้าสีเสียข่อยว่าเจ้าสีเสียข่อยบ่เสียข่อยก็ช่าง นี่ผู้ชายคือกันโทรมาจีบข่อยไหม ไม่ห้าฟ้ากับผ้าตายเท่าไหร่ก็แน่นี่วันนี้
เจ้าคือท่าดีเถอะ
หึ
เจ้าคือท่าดีเถอะ
ไม่นี่แม่นี่ดีดิ
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ทั้ง
เจ้าคือมีเสน่ห์เถอะ
มีเสน่ห์
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ติข่อยมากมากที่เพียงเนี่ย
อืม
ว่าที่ดีดอก ไม่อีหลีตัว
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
มากระ สวรส
หมักเสาวรสปลา
สวรสน้อย
หมักกระโทกโลกปลาเอิ้นอีกอย่างหนึงกับบักสมห่อ
กินเล็กน้อยก็กินดีจากเท่ามา
หมากสุกก็สิเป็นลักษณะนี้
สมหน่อยนึง
เท่ามาแล้วก็กินอยู่
นี่จ้าพี่น้อง
สมหน่อยนึง
สมสมหวานหวาน
รสชาติจะเหมือนสวรสรสชาติจะเหมือนบักกระทกลก
จ้าแต่ว่า แต่ว่ามันจะหวานกว่า
อืม
หนูซิงมากินก่อนฮะ
แล้วบัดนี้การกินเขาก็บีบแตกเปาะเอาเข้าปาก
ให้มันมีหลายเนาะไปใส่รสดีไหม
อืม
ใส่รสดีใส่น้ำปลาเล็กน้อย อุ้ยหอม
ยอดมันก็ ลวกกินกับแก้วแซ่บ การจับ
พออยากบ่ อยากบ่จ้ะ
อยากอยู่ปอนนะ
ไปอยากวาดลบมา
ไปว่าอยู่ใกล้
พี่น้องอยากเห็นบ่
ไปว่าอยากเป็นกอทอมอ
แซ่บบ่จ้า
เกือบเป็นปูด
เบื้องหลังการให้ทำก็สิเป็นยังสี่ล่ะพี่น้อง
พี่นาง
กุ๊ก
ไปว่าอยากเป็นกอทอมอ
อย่างนะ
เงี้ยก่อนท่อมอ
กล้าหัวคอ
ป้าดพี่แม่ดกลาดฟาดอยู่
เอาจะมาพักก่อนเขาไปหกเขียวเนี่ยอ้วน
เอ้าพระพนังเดินดงพงป่าเนาะ
โอ้ย
เอาพญาจะค้ำหน่อยอ้วน
คนพระหมักไม่เนี้ยนี่แห้งหลายตัว ไอ้กสิพระเจ้าเขาป่าเห็นไหม
เหยียบ
เย็บยัง
เหยียบเฮ็ดหยังอยู่เสือดัก
มาพอดขอมาขอมา
กองเอาก่อน
ชอปเปอร์มาลาดควายให้พ่อมากนะเด้อ
ไอ้ก็
อ๋อทางนี้หมากอะไรมันเหมือนเหมือนเหมือน
หมากขี้กา
หมากอันนั้นเลยเหมือนแตงโม
โอ้ย อย่าว่าจังสั้น
หือ
คำหยาบ
มูลกาสิ
อุจจาระกา
โอ้
เดี๋ยวเขามาน้ำข่อยเดี๋ยวข่อยติดตามไปให้
เตี้ยเอา
มันเรียนแต่ดอก ฮอก
โอ
เขาก็จะไป้เรียนหนังอันอินเดียดีแต่อุ้ยโอ๊ยยุงกัด
ย ยุงกะให้
พวกเจ้ามาพักข่อยอันใส่กระโปรงมาลุยอันป้าข้างใน
อุ้ยทางนี้ใส่ผุนเด้อยินเด้อค่ะเด้อ
ลูกคุณน่ะ
เป็นสัตว์ละนางงาม
ว่าวันอาทิตย์วันที่พี่นาง
เออวันอาทิตย์
หญิงผู้ร่างบอบบาง อยู่พุ่นมาอยู่พุ่น
ข่อยที่ ข่อยที่ทำ น้องข่อย
จะมาพักข่อยเต้นมา
เฮ็ดจังไดก็เมาขี้ล่าสัตว์พี่แล้ว
ไม่ว่า
ว้า
เนี่ย มาเอา
ว้า ว้า เอา
เอา
เอา โว้ย
แต่ชื่อทาขอกระมาอยู่เลยสู
แด่คุณเนาะ แด่คุณต้น
แต่คุณ พัดอุ้ยเป็นอะไรอุ้ย
แซ่บบ่จ้าพี่แหลม
อันนี้ สุกแล้ว
สุกมากไหม
อันนี้
พ่อหืมหืมเตะ
พออุ้ยวน
โอ้ยนอกจากเฮ็ดอีหยัง
ยังว่าหมวยหมวยมันอ่อน
ว่าไม่บ่สุภาพเด้อเนี่ย
ผลมันบ่ทันได้โลน
เออ
มันนี่ก็สิเป็นแบบบรรยากาศสบายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสากันนะจ้า
ก็เรื่องควายเนาะ
มามวนน้ำกันจ้ามาเลี้ยงควายประมวล
บ่บ่บ่มีคำหยาบดอกว่าภาษาอีสานบ้านเฮาซื่อๆเด้อ
เรื่องควาย
ผู้ใดผู้ใดบ่ได้เห็นหน้าเพราะว่าเต็มๆก็เห็นเด้อพูนอาม
คือคักขึ้นแน่แต่น้องข่อยละขนทิ้งลูกข่อยย่านข่อยเป็นกอท้อหมอ แม่อีน้องถือให้
แม่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยเด้อ
เอาบ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นเด้อแม่ป้าเด้อเนี่ย
แต่ว่าซื่อๆเนี่ย
อืม
มาแปะ
โอ้ยแล้วมาเหยียบจนมุนเอเหลเหมือดแหมเบิ่งดูพี่น้อง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ตีนใหญ่ๆมีแต่ตีนไอ้อ้วน
เปรี้ยว
เนี่ยไปก็ได้ตัว
โอ้ยเบิ่งดูเจ้าเหยียบเบิ่งดู
แซ่บอ่ะ
เจ้าเหยียบจนเปียหมดแหม
เอาอุ้ย
เดี๋ยวบุกลุ่มข่อยยันข่อยเย็นไรส่วนมัน กลางกินเอาแท้ดิ
ต่างกินเหรอ
พี่แหลมแสบบอ
เรียน
แซ่บจ้า กินเปรี้ยว
เออ
เห็นไปเห็นไปเห็นหนาพอวัดไปพี่น้องบัดนี้
แต่ว่าสิไปอีหลีจ้ะ
ไปตัว
มันจะจื้อข่อยได้บ่ฮะ
หืมอยากกลมหัน
ข่อยจาก ข่อยจากมาพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ๆเอ้าไปถ่ายแต่ผลมา
ข่อยจากบ้านหนองไฮมาพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อืม พี่น้องเมืองสากเล็บซินดูพุ่น
เอาไหม
โอ้เขาจะปวดขึ้นเหลือแต่เนาะ
มันก็หวานหมดแล้ว
หมดละกินขา
หมดเกินขาอีหลีมือนี่
เอา
พุ่นเบิ่งให้น้องเอาเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูพุ่นยิบยองไหมพวดบ่เอาให้น้อง
โอ้ยหวน
เอา แตก
เอาให้ผู้บ่าวที่รัก
เออ
เอาให้น้องเอา แตกเอาที่
ตะกี้เนาะ
ก่อนขอไปด้วยจ้ะ
ตะกี้กา ตะกี้กาจูนขายหัวเราะเนาะ
อืม
สมัยตะกี้มันมีแต่ขายหัวเราะดีเนาะกาจูนเขาตะกี้เนาะ หัวละห้าบาทแม่นบ่
แม่น
ผู้บ่าวกับผู้สาวเรียนมาพอกันนะ เขาเขียวๆกัน ว่าเด็กกวาดกันไม่กวาด ค้าทางขาด
เออ
โอ้ตำหนิคือขายหัวเราะได้เนาะวะ
เออ จบใจแล้วเตี้ย
จบซ้ำมันเด้อ
ขายหัวเราะนะไม่ได้ละ
อืม เลี่ยมหาบาทก็อ่านแล้วอ่านอีกผู้เดียวล่ะ
ยืมเขาตัว
บ่สวัสดิ์สื่อเด้อ
ยืม
แม่น
บ่สวัสดิ์สื่อเด้อ
ยืมซะ
อ่านวนไปแล้วก็วนมาวนไปวนมาบัดสุดท้ายไปเล่นได้ผู้แล้วเนาะ
อืม
จะกี่บาทน้ำพอจะป๋อง
เจ้าเสาซุมือนี้เราก็ยังมีอยู่เด้
เจ้าไก่ เจ้าไข่หัวเราะดีกับหนังสือผีหลอก
เออ เสาซุมือนี้เรายังมีอยู่
ไปภาคหนังได้กว่ากับภาคน้ำผีหลอกกันล่ะ
ข่อยมักอ่านโดราเอมอน
โอ้ ย
อู้ยโดราเอมอน ข่อยจื้อได้ทุกตอน
การ์ตูนในเทพนิยายอ่ะโอ้ย
โดราเอมอนเนี่ย
โดราเอมอน
โดราเอมอนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่มันมี
ขี้โพนไหม
จก ของข้างในน่ะนะจกออกมามีเบิดทุกอันนั่นน่ะ โนบิตะใจแอน
แม่นจัง เดี๋ยว
ชิซุกิชิซุกะเอออันนี้อันนี้ใจแอนเนี่ย
เดี๋ยว อ้าว เออ
อันนี้
บ่แม่นอันนี้โดเรมอน
อันนี้โดไม่โดเอออันนี้โดเรมอนโดเรมอนก็ได้
อ่าวันนี้มีสเอะอยู่ไหมนะ
ชิซุกะอันนั้นโนบิตะนะ
อยู่ครับ อย่างว่านั่นดอกสินจังดอกกันนะ
เออ
สินจังจอมแก่นครับ
อืม
ขันมันอันนั้นข่อยมักอันนั้นเด้
เออ
อ่านการ์ตูนเน้นน่ะนะ
คนเหมือนกับสิมักเบิ่งโอ้ยอีคิวซัง
กะ เออ
เออ
การ์ตูนเน้นนั่น
อืมข่อยก็มักกันนะ
ปัญญาดีต่อถนเน้น
รุ่นรุ่นข่อยพันมักกัน
ใจหมองใจหมองอ่ะนะ
เซเลอร์มูนได้บ่น่ะ
โอ้ ยามเด็กก่อนนะฮะ
เซเลอร์มูนเนี่ยล่นขึ้นมาใหม่ล่นขึ้นมาใหม่เซเลอร์มูนน่ะ
เออ
อืมขอไป
อืม
ต้องบักป๊อบไอตัว
อืม
ป๊อบไอกับเบิ่งดีตัว
ข้าปอกยาทุนทุนเราบักป๊อบไอ
กับทอมแอนเจอรี่น่ะ
แมนอ้อนี่อันนี้นะบ่มีเสียงภาค
เออมีแต่การ์ตูน
มีเสียงภาคมีหมาตัวหนึ่ง
อันหมานั่นต้องเป็นหมานั่นแม่อันมนุษย์หินแม่มนุษย์หินฟิสโตนแม่
มีแมวกับตัวหนึ่ง
มนุษย์หินฟลินสโตน
เออนั่นล่ะ
รถแข่งมหาสนุกกันดิ
ไปจำซื้อหมด
เออ
โอ้ยหวานอีหลีนี่พี่น้องเฮียย่อยเขาเอิ้นหยังก็น้ำผู้ดีย่อยแม่พี่แหลม
<laughs> รถแข่งมหาสนุก
มันหวานหลายน้ำผู้ดีอยู่
เจ้าอยากหูจักบ่ พระเสโทไหลลงพระกัดฉะ
แปลว่าหยังเหมือน
เฮียไหลเข่าขี่ตะเล่มันก็เน่าก็เหม็น <laughs> เออ มาลาดวงดอกที่เคยทัดไว้มันก็แห้งก็เหี่ยวก็เฉา
โอ้
อืม และที่สำคัญกับพระเจโทไหลลงทั้งพระกัจฉะนี่แหละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยได้ซับใหม่ๆไปอีกแล้ว
เออ
มาลาดวงดอกไม้
เออ แท่นบรรทมที่เคยนั่งนุ่มๆมันก็แข็งกระด้าง นี่คือบุพนิมิตหาประการได้เกิดแก่พระน้องนางแล้วพุทธดีที่ลุงมาเกิด
สีเขียวมันจะสม
อืม
มันเป็นสัตว์
สมเขียว
เขาเรียกว่าบุพนิมิตหาประการ
แต่หน่วยเหลืองๆอะมันออกหวานเด้
ได้เกิดแก่พระน้องนางแล้ว
กินบ่ค่ะพี่
ถามท่านผู้ชมเขาแน่อยากน้ำบัวพี่เลี้ยงก็กินซะบ่เหมือนหูเหมือนตาเลย
มาจ้าพี่น้องมากินหมากอันนี้
มากินน้ำกันให้มันเร็วซะ
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
เก็บสู้กินว่าแห้งเลย บ่ทั้งอื่นเขาเจ้าสิกินเป็น
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บจ้า
บ่หึ
กินเป็นแต่ว่าบางคนเพิ่นบ่ได้เอิ้นคือเฮาเด้
เพื่อนหยัง
อุ้ยก็ลืมคือกันเอิ้นหยังก็พี่หนู
บักหำหม้อ
ซองสิ่งแน่เด้อ
มักหำหม้อ
อุ้ยจำซื้อบ่ได้
มักหูหม้อ
โอ้ยหมดคืนแล้ว
เป็นให้ปะนั่นสิ
หมดคืนหมดคืน
แต่ว่ามื้อนี้ควายข่อยก็เป็นใจเป็นใจหมู่เจ้าเบิ่งควายข่อยดิ
อยู่ดีอยู่ดี
ควายข่อยถือว่าอยู่ดีเด้เนี่ย
อยู่ดี
แม่น
ฮ้อน
อยู่ดีอยู่
เวลาพอสิพาไปกินหญ้าอ่อนมื้ออื่น
เอา มื้อนี้ได้มาหลั่นล้าย้อนหยังมื้อนี้มีผู้เลี้ยงควายให้ ก็เลยได้มาหลั่นล้าหลั่นล้าจ้ะพี่น้องปกติก็สิหนีจากควายบ่ได้เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็เลย ตามคำเรียกร้องเลย มาแล้วเด้อน้องขนมหวานเอ้ยจากว่าเพิ่นเกิดก่อนหรือเกิดรุ่นบุเพิ่นเอิ้นพี่ก็สิเอิ้นเพิ่นเป็นน้องคือว่านั่นล่ะ
อืม
มาหาไอ้อ้วนให้แล้ว เห็นไปเห็นคักๆไปเนาะไอ้อ้วน
หืม
เอา
เอาหน้าล้อๆให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
อี
เต็มเต็ม
รอบ่
เขาเฉลยอายุบ่ว่าเขาเท่าใด
เอาเฉลยก็ได้พี่แหลม
หรือบ่เฉลย
เอาจากน้องหลามูด้า
ไอ้อ้วน
สามสองค่ะ เกิดพศสามสิบเอ็ดค่ะ
ครับผมสามสิบหกเขาสามสิบเจ็ดนะย่างสามสิบเจ็ด
จ้าพศ
ก็ซอย ยี่สิบหก
พศยี่สิบหก พี่ใยมูค่ะ พี่ใยมู
อันนี้อันอายุหน่อยๆดอกจ้า อายุอันสี่สิบสาม
ก็สอสาวทั้งหมด
พศสาว
พอโสสาว
อันนั้นไงก็มูอีกอะจ้าพี่น้อง
อันนี้กำลังเป็นเบาซีเรียสครับ
อันนี้ห้าสิบหกสิบแล้วจะเข้าค่ะ
อายุ อายุห้าสิบสามเกิดหนึ่ง้ศูนย์
โอ ยพูดน่ะ
เขากับก้อนเมียคนสีปี
พอดี พอดี
คนได้เด็กน้อยแล้วนี่เฮ้ยขอหวานเนี่ยขอหวานเนี่ย ไม่เมียเด็กน้อยขอหวานเนี่ย
พอดีแฟนคลับหลายๆท่านเนาะจ้าเพิ่นทักทายเข้ามาว่า อยากรู้จักว่าไอ้อ้วนอายุเท่าใดพี่แหลมเท่าใดเพราะว่าเท่าใดน้องอุ้ยเท่าใดสำหรับมื้อนี้มีเฉลยจ้าเฉลย
จ้า อันนี้อันนี้ตัวใหญ่แต่อายุยังหน่อย
อืม เท่าใด
สามสิบสองเพราะว่าเกิดสามสิบเอ็ดค่ะ
จ้า
เป็น
ตัวใหญ่ซื่อๆแต่ว่าอายุหน่อยค่ะ
ของข่อยตัวน้อย
แต่ว่าอันนี้ตัวน้อยอายุหลายเราเด้อนี่
แล้วเอาตัวนี้ก็เอา
เออ
โอ้เดียวขามขาม
ตัว
ผ่านกลางผ่านกลางอยู่
เออ
ว่าผ่านกลาง
ผ่านกลาง เป็นเพียงตัวเลขดอกทั้งหวนทอ
สามเท่าไหร่อ้วน
เนาะ
ฮะ
สามเท่าไหร่
สาม
สามสิบหก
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 ย่างสามสิบเจ็ด
ย่างสามสิบเจ็ด
จ้า อันนั้นก็ทรงมีอายุแต่ว่าหนาเพิ่นก็จะละอ่อนแน่ก็จากน้องๆทั้งสองอยู่
อันนี้
ว่าอยากว่าอยากพอสามสิบเจ็ดดอกอยากอยู่สามสิบมันพอดี
พี่น้อง แต่ว่าอุ้ยอยากโกงอายุเด้
พอดี ยางเกี่ยวเนาะ
อุ้ยบ่อยากได้สามสิบอุ้ยเอาแค่ยี่สิบสี่พอค่ะ
เอาผัวไม่ไม่ได้กี่ปี
สำหรับพี่แหลมนะจ้ากะอายุอานามกะบ่หลายดอกจ้า สี่สิบสามปี
จ้า
โอ้ ก็ได้หลานแล้วเนาะหลานมันที่เหลือก็อย่างนี้
พ่อวัดกะห้าสิบสามปีจ้าพี่น้อง
แม
กำลังละอ่อน
่น
จ้าน้องอุ้ยเกิดรุ่นพี่แหลมสิบเอ็ดปี
จ้า
จ้าความสวยกะสิคง
อยู่ยงคงกับพันได้เนี่ย
เพราะว่าอย่าบอกเรื่องอายุอีกพอแล้ว
โอ้ยจักมาบอกอีหยังอยากอายเพื่อนเลยเฮียไหลไข่ย่อยหนาผักโปกโปก
อยากอายอยากอาย อยากอายอายุ
อย่า
ตึม
เมื่อนี้เปิดเผยความจริงว่าอายุเท่าใดอยากอยากอาย
อย่าอย่าบอกเรื่องอายุอีก
อยากอยากอายขนาดเลยพี่น้องเหงื่อแตกยังตายออก
ทิ้งห่อนไปจังน้อยพ่อกับพาไปนอนน้ำดอก
เบิ่งเด้ออีบัวเฮาอยู่มุมใดล่ะ
ซุกเอาตัว ทิ้งห่อนหลายแล้ว
ใครดอกเพิ่นจบมสามมหกอยู่เพิ่นก็สิได้ภาษาอังกฤษอ้ยู่
โอ ยจบกันเอาส่งครู่บ่ได้ละเรียนน้ำท้องขนมยังไปดอก
แต่ว่าก็เสียน บ่ทันได้เปิดเผยได้น่ะคุณครูอุ้ยนะ อยากอายสิเป็นครูอยู่ได้มาเอิ้นกันอุ้ยมันบ่แม่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ได้เลิก ให้เลิกมือดีๆก่อนพี่น้อง สิเปิดเผยอยู่เพราะว่าครบห้าพันซับแล้ว
หาพันจับ
แต่ว่าตั้งรอรอก่อนจ้ะ
ห้าพันผู้ติดตาม
ที่ เอาอันเราไม่ค่อยกินเนอะ
<laughs>
เอาเราไม่ค่อยกิน เมื่อมือมือมือว่ามือเว้นเนี่ยก็ก็ก็ข้าง
ต้องบูชาครูตัว
เดี๋ยวต้องเลี้ยงครูเดี๋ยว
มือเว้นเนี่ยก็ก็ก็ เอากระโปรงคายตัวเนาะในน้ำท่านผู้โลหิตเนาะ
โอ้ บางสั่นติมีการปงไข่อีกโอ้ยหนักใจได้บาทเนี่ย
เอาในน้ำผู้ปุโรท่านปุโรหิตเนาะเจ้าก็ต้องเอาโปงคายข่อยตัวขันบ่ท่านสิบ่แจดิ เออบ่ท่านเจ้าบ่แจดิ
โอ้ย โอ้ยละเลียนแล้วล่ะพี่แหลมมาใส่ปากให้อุ้ยเนี่ยอิสา
พี่น้องอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของพระวัดด้วยจ้าช่องวัด ชาแนล
บ
เป็นช่องูภาษาอังกฤษจ้าเป็นช่อง
ย
อ่าที่มีคำเรียบเรียงคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยจ้าเพื่อที่จะให้ พี่น้องเขาทางต่างประเทศได้เบิ่งจ้า
คือกับ
ผู้เจ้าคือพัฒนาการมาหยุดยั้งแต่มุข่อยก็สิพัฒนาการคือกันนั่น
คือก็มีปัญหาตรงที่ว่า แฟนคลับ ที่ติดตามอีสานรีวิวก็มีคนต่างชาติพร้อม
จ้า
มีฝรั่งมังค่าพร้อมก็เลยเฮ็ด ภาษาอังกฤษให้เพิ่น
จ้า
แต่ก็เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่า
จ้า
โอ้ข่อยหัวก็มาหาเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้กัน
อ่าชื่อว่าวัดชาแนล
ก็สิเป็นบทบทบรรยาย ก็สิเว้าเรื่องราวของไอ้อ้วนแน่ของน้องอุ้ยแน่สิแม่จ้ะในการเลี้ยงควายแบบธรรมชาติบ้านเฮานี่จังซี่ล่ะจ้ะให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นพอดี เพิ่นว่าอันอีสานรีวิวให้แปลให้แน่ว่า อ่า วิถีชีวิตเฮาเนี่ยอยู่กันแบบใดกินกันแบบใดเลี้ยงควายกันแบบใดสิแม่จ้ะ
คือตอนแรกประวัติว่าจะเฮ็ดผสมกันกับช่องอีสานรีวิวแต่ว่า การมองเห็นของ YouTube เนี่ยจะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮาสับสนได้ก็เลย ตัดสินใจที่จะเฮ็ดช่องใหม่ครับผม
จ้ะ
เพื่อให้มันชัดเจนขึ้น
จ้ะ
อ้วนอ้วนไปสักวันมันบ่ทัน
อันนี้ก็คือต้นกึ่งเนาะ
อีแตงมันอยากไปหาน้ำน้องแล้ว
อืม
มันบ่ทันกินข้าวดีกว่า
มันเป็นช่วงอิ่มหยาแน่บ่
มันมันมักแกงหมูมัน
มึงดูว่าบอกกับพี่แหลมว่าสิขอเวลาพี่แหลมจากหานาทีสิบนาทีฟาดทั้งนี้เครื่องชั่วโมงเหรอพี่น้อง
ว่าอยู่
ไม่ นี่ที่ถูกคูตีแล้วนะ
ได้ยินไหมพี่
บ่คืน
เอา เขาก็ต้องลองเพลงมันๆอยู่
ไปทางคุณดู
ก็อยากไปนอนน้ำแล้ว
มันอยากไปอยู่แต่ว่าหมูบ่ทันยิ้มอีหลานบ่หัวก็ได้กินยาเนี่ย
น้องภูมิกับน้องชอปเปอร์เฮ็ดหยังนอนเนาะ
เอา เล่นตัวเนาะเด็กน้อยฮะ
เล่นหยังก็ลาให้แม่เล่นน้ำเนี่ย
แต่ว่าต้นนี้คือสิเป็นยาอยู่แต่ว่าข่อยบ่จักซื้อมัน
ต้นอะไรอ่ะ บัวบัวยางมาโลดบ่ตำดอก
อ้าวว่าหนึ่งหันไทบ้าน เลยละหัวไทบ้านโคก กอง สนตายไปสองมือวานเนี่ย ตัวอีดอนนี่ล่ะ ไทบ้านโคกกองมาเนี่ยสนตายไปสอง
โอ้ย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 ไล่เราบ่เนี่ย
กว่าที่ตายนะเลือดข้างในสมอง
อย่าไปใกล้ไรเอ็นน่ะน่ะ มันบ่ลึงกิน
มันจองหองมันว่ามาเด็ดท้อง เมื่อวานนี้ ควายสวนควายอีดอนสวนสวนไทบ้านโคกกองตายไปสอง สาเหตุเลือดข้างในสมอง อืมเพิ่นมาพอเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นเล่นกล้อง
เออ
เลยตายสอง
นิทานหล่อเด็กน้อย
เอ้ามันค่อยบ่แคบ
นิทานนิทานรอเด็กหน่อยพี่น้อง
น้องคุณมาจากไหนอ่ะ มาจากฟาร์มเสียวิทย์ไปทำอะไร
อะไรเหรอ ไปเล่นฟาร์มเสียวิทย์ไปเลยเหรอ
เปิ้เปิ้เต้นเพลงอินเดียกับป้าแหลมด้วย <laughs> ป้าแหลมเต้นดีดี เอาป้าแหลมโชว์สเต็ปไหมดู
ไอ้เด็กน้อย
จากโมงจากโมงเดี๋ยวหาโมงเครื่องไปเบิ่งนาฬิแห้งนาฬิกาให้ข่อยนะ
น่าเลี้ยง
ห้าโมงสิบสองแล้ว
ฮะ
ห้าโมงสิบสอง
นั่น
ขอเวลาอีกสิบสิบแปดนาที มีเวลาสิบแปดนาทีจะกลับแล้ว
พี่แหลมสังเกตบ้างนะพี่แหลมดูขอเวลาแล้วหานาทีสิบนาทีได้เหรอ
ไม่เจ้าจอดรถด้วยเหรอ สิกลับแล้วเนี่ยบ่อยู่บ่ได้หลังสิกลับแล้ว
ปุ๊บนี่
สินกระโปรงเจ้าเนี่ยคันมันเก่าไม้ข่อยขอเนี่ยไปห้อนมือ
ก้อนมือติ
ขังดีเถอะ
บัวมันเป็นถ่ายไงบัวน้อยๆมันที่ละเอียดดีเวลาเขานั่น
อ๋อ
เอาเปิดโชว์สเต็ปไม่ด้วยล่ะ
เนี่ย
อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเล่นมาเลี้ยงควายออนไลน์บ่ว่าสิเป็นพี่แหลมไอ้อ้วนควายดอนแล้วก็น้องอุ้ยแล้วน้องภูมิน้องชอปเปอร์ก็สิต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่แหลมฝากหยังบ่
จ้าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าจ้า
ไอ้อ้วนเด้
ข่อยฝากแล้ว
ฝากอีก
ที่ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
จ้าวันนี้ก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฮักเด้ออีสาน ชาแนล ด้วยจ้า
มูเจ้าคือเขาบอกมูเจ้าคือ